สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทำลายนี้นะคะ ต่อดอก6มุมค่ะ เป็นลายสีม่วงที่เราทำไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำคลิปลงให้นะคะ ก็เลยจะทำคลิป พาทำนะคะ ลายเดียวแบบเดียวกับสีม่วงตัวนั้นนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มี เข็ม แล้วก็กรรไกรนะคะ เข็มเบอร์6นะคะ เบอร์6 1.0 มิลค่ะ แล้วก็ได้ แมวดิ้นนะคะ ไหมแมวดิ้น เส้น16ค่ะ เรามา ลงมือกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็ ขึ้นโซ่7ค่ะ4 5 6 7แล้วก็เกี่ยวลงในช่อง โซ่ที่2นะคะ เกี่ยวลงในโซ่ที่2แล้วก็ขึ้นโซ่4โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ ควักในช่อง ห่วง ได้1คู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งลง2หลักนะคะ2หลักกั้นด้วยโซ่2เราจะทำทั้งหมด6คู่นะคะ อย่างนี้ทำอย่างนี้6คู่กั้นด้วยโซ่2นะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำจน ได้6คู่อย่างนี้นะคะ เราได้6คู่อย่างนี้แล้วเราก็ โซ่2นะคะ มาเชื่อมต่อกับโซ่4ตรงนี้ ปักลงไปตรงโซ่4นะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ ด้านในช่องโซ่2ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่4โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิม ลงในช่องนี้นะ4หลัก รวมกับโซ่4เป็น5หลักนะคะ หลักที่3หลักที่4หลักที่5ได้1กลีบ แล้วก็กั้นด้วยโซ่2แล้วก็มาลงช่องถัดไปเหมือนเดิม5หลักเหมือนเดิม พันหัวเข็ม2ครั้งลง5หลัก หลักที่3หลักที่4หลักที่5แล้วก็กั้นด้วยโซ่2จะได้อย่างนี้นะคะเราก็จะทำจน ให้ได้6กลีบนะคะถึงตรงนี้ พอเราได้6กลีบแล้วอย่างนี้นะคะเราก็จะ ขึ้นโซ่2แล้วก็มาซีลงตรงโซ่4ตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่4โซ่4ก็พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมแล้วก็ลงในหลักถัดไปตรงนี้ แล้วก็ลงอีก1หลัก รวมกับโซ่จะเป็น3หลักนะคะ ได้อย่างนี้ เสร็จแล้วขึ้น โซ่10 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้อย่างนี้นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วเราก็จะ ปักเฉียงลงไปในฐานของโซ่10นะ ปักลงไป ควักไหมดึงขึ้นมา อย่างนี้แล้วก็รวบได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในหลักนี้อีกครั้งหนึ่ง ได้1หลักนะแล้วก็หลักที่2ลงในหลักถัดไป2หลักหลักที่3เราก็จะได้งานออกมาแบบนี้นะคะมันจะแยกออกมาแบบนี้ นี่คือเราได้1กลีบแล้วนะคะ เสร็จแล้ว โซ่2แล้วเราก็จะทำกลีบถัดไป พันหัวเข็ม2ครั้งลงในหลักแรกตรงนี้1หลัก แล้วก็2ครั้งพันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักที่2ลงหลักที่3แล้วก็โซ่10 2 3 4 5 6 7 8 9 10พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็ปักเฉียงลงใน ฐานของโซ่10แล้วก็ดึงไหม แล้วก็รวบ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงในหลักเดิมอีก1ครั้ง แล้วก็หลักที่2หลักที่3เราจะทำอย่างนี้ไปทุกกลีบนะคะให้ได้6กลีบงานจะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ พอเราทำครบ6กลีบแล้วเราก็ขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็มาเชื่อมลงกับ โซ่4ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็รวบค่ะ ทีนี้ก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงใน ช่องโซ่ตรงนี้นะ8หลักค่ะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4 5 6 7 8เสร็จแล้วขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วเราก็จะลงอีกครั้ง ฝั่งนี้8หลักเหมือนเดิมค่ะ 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วเราก็จะ เชื่อมลงกับ หลักนี้นะคะ เชื่อมติด ได้อย่างนี้ ได้1กลีบเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่4ค่ะ โซ่4แล้วก็จะ มา4ลง ตรงโซ่ที่2นะคะ ตรงนี้4ลงไปแล้วก็รวบ แล้วก็โซ่1แล้วก็ข้ามมากลีบถัดไปนะคะ เราจะขึ้นกลีบใหม่นะคะ ทำเหมือนกลีบแรกค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ลงในช่องโซ่ตรงนี้8หลัก 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็โซ่3ค่ะ ทำเหมือนเดิมลงช่องเดียวกันอีก8หลัก เราก็จะทำอย่างนี้ไปให้ครบทุกหลักทุกกลีบนะคะ จะได้อย่างนี้ก็พอจบทั้งหมด6กลีบแล้วก็เป็นอันเสร็จจบดอกนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำดอกต่อไปเพื่อเชื่อมต่อนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆถักดอกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆต่อนะคะ ก็เชื่อมลงตรงกลีบนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่4ค่ะ โซ่4แล้วก็ ปักลงในโซ่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่1มาลงตรง กลีบถัดไปตรงนี้ แล้วก็ขึ้นกลีบใหม่ค่ะ เราก็จะทำจนถึง กลีบสุดท้ายนะ ตรงนี้นะคะ ค่ะเราถึงกลีบสุดท้ายเราจะจบงานแล้วนะคะก็ขึ้นโซ่4แล้วก็ทำปุ่มนะคะ ปักลงตรงโซ่2ตรงนี้ แล้วก็โซ่1แล้วก็ ลงในตรงนี้ฐานของกลีบแรกเสร็จแล้วก็ รวบแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะเสร็จสมบูรณ์เป็นดอกเสร็จสมบูรณ์แล้ว หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะยังไม่ได้รีดนะคะถ้ารีดแล้วก็จะสวย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันตอน ต่อดอกนะคะคลิปนี้ เจอกันแค่นี้ก่อนสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ